โอ้โหนี่บ้านหลังนี้สร้างเสร็จหมาดๆอย่างสวยเลยเขาเรียกว่าบ้านสวนบ้านสวนจริงๆนะครับอยู่อย่างมีความสุขเลยน้ำก็ไม่ท่วมด้วยนี่พื้นที่นี่มากมายมหาศาลเลยเกือบสองไร่เลยนะครับโอ้โหเพื่อนบ้านก็เยอะนอกจากมีเพื่อนบ้านแล้วนะมีบ้านหลังนี้ที่สร้างใหม่แล้วนะยังมีหุบเขานี่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรแต่อยู่ในตัวเมืองนะครับห่างจากกรุงเทพแค่ร้อยกว่ากิโลนู่นอย่างนู้นสวยไหมนี่นี่นี่มีภูเขาด้วยนี่เห็นไหมข้างบ้านกำลังจะสร้างบ้านกันเลยนะครับอ้าวยังไงเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของใจดีกันว่าเอ๊ะไอ้หลังนี้มันพื้นที่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วติดต่อเบอร์อะไรไปเตรียมหาปากกาเตรียมกระหากระดาษมาเตรียมจดไว้ได้เลยมันไม่ได้มีง่ายๆนะครับสร้างใหม่ล่าสุดแล้วอย่างคุ้มค่าเลยสองห้องนอนนะบอกก่อนอ่ะตามมาวะอยากรู้ว่าเป็นยังไง อ่ะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ้าว คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงกันอีกแล้ว
ครับผม
นี่คุณนัทพูดให้เกือบหมดแล้วแต่ถามก่อนนะว่าจริงหรือเปล่าคุณนัทบ้านหลังเนี้ย เอาง่ายๆเลยพื้นที่ดินเท่าไหร่
เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานหกสิบห้าตารางวาครับ
มันก็เกือบสองไร่สิ
ใช่ครับ
อีกนิดเดียวอีกสักร้อยกว่าตารางวา
อีกนิดเดียว ใช่ครับ
เกือบสองไร่
ใช่ครับ
แล้วถามต่อนะครับบ้านหลังเนี้ยกี่ห้องนอน
อ่า ผมทำสองห้องนอนใหญ่แล้วก็หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำครับผม
สองห้องนอน หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีชานด้านซ้ายมือด้วยนะครับ แล้วมีที่จอดรถ
อ่าครบครันเลย
ครับ
คุณนัทมันอยู่ในชุมชนเลยนะครับ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งครับ ตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีครับผม
อ้าวอยู่ง่ายๆ
หมู่หนึ่งเลย
เลาขวัญกาญจนบุรีอยู่
ครับผม
ติดสุพรรณบุรี
ใช่ครับ
เอ๊ะจากกรุงเทพไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับ ชั่วโมง สี่สิบ นาที และเดินทางสะดวกด้วยนะครับโครงการนี้
นึก
และ
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก ลงจากถนนลาดยางมาประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ยครับ ถนนลาดยาง สี่ศูนย์สามห้า
ไหนไหนอยู่ตรงไหนฮะ
ครับผม ถนนลาดยางสี่ศูนย์สามห้า
อ่า
ที่รถวิ่งพอดีเนี่ยแหละครับ
โอ้โหมีภูเขาด้วยคุณนัท
ครับภูเขาพ่อปู่
มี
แล้วก็บนเขาก็จะมีเมฆสวยๆแบบนี้ครับ
อ้าวอากาศกำลังสวยเลยนะฮะ
อากาศกำลังดีเลยครับวันนี้
หน้าหนาวนี่เป็นยังไงบ้าง
หน้าหนาวที่นี่หนาวจับใจแน่นอนครับ
โอ้โหคุณนัท
ขึ้นชื่อครับ
แสดงว่าคนชอบแถวนี้มากเข้ามาชมคุณนัทเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ มาครับ
ไฟฟ้ามีอยู่แล้วมั้ง
ไฟฟ้าประปาครบทุกอย่างครับเราครบหมดทุกอย่าง
อ่า
รั้วประตู
ครบหมดเลย
รั้วรอบขอบชิดครบหมดเลยครับโฉนดคุดแดง
คุดแดงด้วย
ใช่ครับ
มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้าน
ครับผม ครับผม
มีให้ทุกอย่างเลยสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับใครชมคุณนัทเนี่ยโอ้โหขอกำลังใจแกพิมพ์หัวใจให้แกสักคนละห้าดวงอ่าแอปสีดำเนี่ยคนละห้าดวงแอปสีแดงแอปสีฟ้าก็คนละสักสองสามแชร์แล้วกันคุณนัทพื้นที่สวยๆอย่างเงี้ย
ครับ
ถามก่อน จากกรุงเทพก็ไม่ไกลออกไปหาของกินของใช้มันไกลแค่ไหน
อ่า ของกินของใช้นะครับ เยื้องๆกับที่ดินโครงการของเรามีร้านถูกดีนะครับ และถ้าเราเข้าในตัวเมืองประมาณ สิบสี่ นาทีนะฮะ มีโรงพยาบาล มีสถานีตำรวจนะครับ แล้วก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ทั้งหมดก็มี ซี เจ เซเว่น และจะมีโลตัสเปิดใหม่ด้วย
อ้าวแสดงว่ามาอยู่เนี่ยอ้วนหมีพี่มาแน่
แน่ครับ
ไม่อดไม่อยาก
ครับ
ผมถามคุณนัทก่อนเมื่อกี้คุณนัทบอกว่าพื้นที่ดินของเราเนี่ยหนึ่งร้อยขอโทษหนึ่งไร่สองงานกับหกสิบสี่ตารางวา พื้นที่บ้านหลังนี้กี่ตารางเมตร
อ่าประมาณห้าสิบอ่าตัวบ้านประมาณห้าสิบแปดตารางเมตรครับ
ก็ตีไว้นู่นนี่นั่นลงจะลงจะรถต่างๆก็
ออกเกือบร้อยครับ
เจ็ดสิบแปดสิบขึ้นเลย
ใช่ครับเกือบครับใช่
ผมถามคุณนัทแป๊บอ่านนิดนึงหลังเนี้ยเข้าธนาคารได้ไหม
หลังนี้ลูกค้าต้องนำเข้าอ่านำเข้าธนาคารเองครับติดต่อธนาคารเองได้ครับ
อืม
แต่จริงๆเราเน้นขายสดครับผม
เขาเรียกว่าทรงอะไร
อันนี้เป็นทรงโมเดิร์นครับผม
โมเดิร์น
ผสมผสานกับมินิมอลมูจิครับทรงโมเดิร์น
ผสมผสานลูกครึ่ง
ลูกครึ่งครับผม
อ่าเข้ามาชมแล้วก็มาพูดมาคุยกันได้ถามตรงๆเลยในพื้นที่เนี่ยคุณนัทเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงโอ้โหท่านผู้ชมใครว่ากว้างมั่งมีพื้นที่ปลูกบ้านเนี่ยอีกหลายหลังเลยนะครับสาม
ได้อีกสี่ห้าหลัง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลังขึ้นได้เลยนะฮะพื้นที่เหลือเยอะมากบนพื้นที่เกือบสองไร่อย่างเงี้ยคุณนัทพร้อมบ้านหนึ่งหลังเนี่ยคุณนัทขายเท่าไหร่
ผมขายเอาที่ราคาทุกคนจับต้องได้ผมก็เลยตั้งใจที่ขายหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
ไม่ใช่
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
<laughs> ถ้าเจ็ดแสนกว่านี่ผมลงไลฟ์ผมซื้อเองเลย
<laughs> ผมกะให้คนบอก เอฟเลยครับ
อ่ารีบ เอฟ เลยใช่ไหมฮะ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้าน
ใช่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้าน
พร้อมค่าโอนเลย
พร้อมค่าโอนฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอนครับ
อ่าอยู
ทุกอย่างทำให้หม่ด
เลาขวัญกาญจนบุรี
อยู่ ครับผม
คือง่ายๆเลยสักกระเบือเย็นเรือรบที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคุณนัทออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลย
ใช่ครับ
เตรียมเงินมาหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเป็นเจ้าของได้เลย
ครับ
จองใช้เงินเยอะไหมอ่ะ
จองห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นบาทให้เวลานานไหม
ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วกันครับ
หนึ่งเดือน
ครับ
มาจองวันนี้ปุ๊บอีกหนึ่งเดือนไปโอนกัน
ใช่ครับ
คุณนัทถามนิดนึงท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถามเบอร์แกให้แล้วนะครับใครสนใจยังไงนะอยากได้ที่เปล่าแกก็มีขายเยอะเลยนะฮะหรือหลังนี้ไม่ชอบหลังอื่นแกก็ยังพอมีอยู่ขออย่างเดียวเถอะเมมเบอร์แกไว้
มี ครับ
ไลน์จะได้ขึ้นอ่านึกอะไรไม่ออกก็จะได้นึกถึงคุณนัทผมยาวขายที่ดินราคาถูกถามคุณนัทเลย
ครับผม
เป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลย
อ่าใช่ครับ
เบอร์อะไรล่ะครับ
ค่อยๆจดนะครับช้าๆศูนย์หกหนึ่ง แปดสองแปด เก้าเจ็ดเก้าแปด นะครับอีกทีนะครับศูนย์หกหนึ่ง แปดสองแปด เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับ
อ่าทั้ง
ถ้าโทรไม่ติดผมแถมให้อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด สี่สามสาม เจ็ดสามศูนย์เจ็ดครับผมยัง
จะเบอร์ไหนก็ได้
มีทีมงานรอรับอยู่ครับ
อ่ะโอเคคุณนัทก่อนอื่นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนิดนึง
ครับ ได้เลยครับ
ผมถามคุณนัทเดินไปคุยกันไป
ได้
บ้านหลังนี้คุณนัทครับหันหน้าเนี่ยไปทางทิศอะไร
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ทิศตะวันออก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิศตะวันออกแสดงว่าเช้ามาเนี่ยนะฮะแสงอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นลงหมู่บ้านตรงนู้นเลย
ใช่ครับเป็นหมู่บ้าน
ผมถามคุณนัทนิดนึงเห็นหมู่บ้านคนเต็มเลย
ใช่
มีทั้งสมัยเก่าและสมัยใหม่
ครับผม
หลังคุณนัทเนี่ยเขาเรียกว่าคนพื้นเพที่อยู่มานานแล้ว
ถูกต้องครับ
อุปนิสัยใจคอเป็นยังไง
น่ารักมากครับคนเลาขวัญนี่เป็นคนนิสัยดีระดับต้นๆเลยครับพอๆกับคนสุพรรณเลยครับ
อ่าเป็นคนพื้นฐานที่อยู่กันมาอย่างเนิ่นนาน
ใช่ครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัย
ข้าว
ครับผม
เขาเรียกอะไรนะข้าวจานแกงหม้อ
ข้าวจานแกงหม้อครับ
แบ่งปันกันแสดงว่าตรงนี้บ้านคนเยอะ
ครับ คนเยอะมากครับ
อ่าวุ่นวายไหม
ไม่ค่อยวุ่นวายครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างอยู่แต่ก็เย็นๆก็อาจจะเจอพบปะกันบ้าง
อ่าแบ่งปันกันนั่งข้างหลังคุณนัทนะเพื่อนบ้านเต็มไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วคุณนัทครับหลังนี้หลังใครเขา
อันนี้เป็นลูกลูกค้าครับก็เตรียมปลูกบ้านด้วยเหมือนกันครับเขาเตรียมเขาเทเขาเทเขาเทพื้นแล้วครับ
อ๋อลูกค้าคุณนัท นู่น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 กำลังเทพื้นเลยนะครับ
เทพื้น ครับ
แสดงว่าตรงนี้เรามาอยู่แล้วเนี่ยไม่เหงา
ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่วุ่นวาย
ครับผม ใช่เราคัดสรรที่ดินมา
อ่า
ตรงทำเลที่มีคนอยู่เยอะแล้วก็ไม่เปลี่ยวและที่สำคัญหลังบ้านหลังบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่เลยขโมยขโมยนี่แทบจะไม่มีประวัติเลยที่นี่
อ้าวสบายเลยแล้วถามคุณนัทอีกไม่เห็นบ้านพื้นบ้านคนสมัยเก่าแล้วข้างหลังคุณนัทหันมาทางเนี้ย
ครับ ครับ
บ้านสมัยใหม่
บ้านสมัยใหม่อีกหนึ่งหลังที่เคยรีวิวกันไปก็ยังมีให้เลื่อกได้ครับมาเลือกพร้อมกันได้
อา ง่ายๆว่า คนจากเมืองหลวง
ครับ
ทยอยมาสร้างบ้านตรงนี้กันเยอะเลย
ใช่ครับ
น้ำท่วมไหมอ่ะ
ที่นี่ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมครับสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรเหลือเฟือ
ครับผม
อ่ายังไงก็ไม่ท่วมทีนี้คุณนัททรงโมเดิร์นหรือทรงผสมอะไรนะมินิฟูจิอะไรก็ไม่รู้นะ
มินิมอล มินิมอลมูจิแต่มันไม่มินิเพราะมันใหญ่ครับ
อ่า มันใหญ่กว่ามินิเยอะ
ครับผม
ผมถามนิดนึง บ้านหลังเนี้ยคุณนัทถมดินให้สูงขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
น้ำก็ยิ่งไม่ท่วมใหญ่
และยังเทคานสูงขึ้นอีกหกสิบเซน
อ่า
สบายใจครับนอนหลับสบายเลยครับ
แล้วจัดสวนอะไรให้ด้วยล่ะ
จัดสวนก็สัดส่วนทั่วๆไปครับน่ารักน่ารักเก๋ๆให้ไว้ให้ครับลูกค้าจะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
อ่าโอเค
ครับ
นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่ผมจะให้คุณนัทพาเดินดูรอบบ้านนะผมทวนให้นิดนึงบ้านหลังนี้เอาง่ายๆเกือบร้อยตารางเมตรละกันหนึ่งอ่าสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งโรงจอดรถนะครับอยู่รายล้อมด้วยเพื่อนบ้านแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดมีประตูเหล็กทางเข้าให้นะครับอยู่ที่ตำบลตำบลอะไรนะ
หนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีหมู่หนึ่งครับ
อ่า หมู่หนึ่งด้วยแล้วอยู่ท่ามกลางธรรมชาติไม่เปลี่ยวไม่เดียวไม่ได้มีตลาดมีเขาเรียกว่าหุบเขาเต็มไปหมดนะครับ
ใช่ครับ ไม่แล้งไม่ร้อนครับที่นี่
อ่าวิคุณทัศน์
มี เพื่อนบ้านอยู่กันได้จริงประมาณสามปีแล้วครับด้านหลังนี่ก็เป็นเป็นโครงการของผม
อยู่
<laughs> เพื่อนบ้านปลูก
นี่ จะถามพอดีว่าหลังคุณนัทเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านอีก
ใช่ครับ
แสดงว่าหันไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่เพื่อนบ้านเต็มไปหมด
ประมาณหนึ่งปีที่แล้วก็เกือบสิบหลังแล้วครับ
โอ้โห
ที่พี่บอยมารีวิวของผมโครงการหนองตะไก้แลนด์
แสดงว่าตรงนี้ไม่เปลี่ยวคือสบายใจละเอาง่ายๆขโมย
ใช่ครับสบายใจแน่นอนครับเดินทางสะดวก
ขโมยมีไหม
ขโมยมีน้อยครับเพราะว่าอยู่หลังบ้านผู้ใหญ่บ้านยังไงขโมยต้องเกรงใจผู้ใหญ่บ้านแน่นอน
อ่าเอาง่ายๆว่ามันไม่สบายใจถ้าจะมาขโมยแถวนี้
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้คุณนัท
เพราะผู้ใหญ่บ้านรู้หมด ว่าลูกละลูกใครหลานใคร
<laughs> คุณนัทแกขายในราคาถูกมาก หนึ่งจุดเจ็ดเก้า
ครับผม
ล้านจะเข้าธนงธนาคารอะไรก็โทรมาคุยกับแกได้
ครับผม มาคุยกันหนึ่งครับมาคุยกันได้
อ่ะ คุณนัทบางคนเขาบอกเนี่ยฮะจดเบอร์ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันคุณนัทเลือกมาสักเบอร์หนึ่งขอจะช้าสักหน่อยสิครับ
ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองแปด เก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์หกหนึ่งนะครับแปดสองแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเบอร์นี้ทักบ้านเขียวได้ทั้งหมดเลยครับ
อ่าเข้าเข้าไปดูในสื่อออนไลน์ได้ทั้งหมดเลย
กดโทรมาได้เลย เดี๋ยวผมลองเปิดดูเผื่อ ลองโทรมาได้ครับ เช็คเบอร์ยิงมาได้เฉยๆครับ
อ่ะ ใครจะโทรมาตอนนี้ผมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเบอร์คุณนัทนี่โทรได้ตลอดเวลาเลยทีนี้ระหว่างนี้คุณนัทระหว่างเดินไปคุยกันไปเนี่ยรู้ละบ้านนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหน้าบ้านคุณนัทปลูกต้นอะไรนักหนาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็ ก็จะมีอันนี้ต้นขานางครับผม
อะไรนะฮะ
ขานาง
ขานางอ
ครับผม อันืนี้ที่เขาเรียกต้นเหลืองนรินทร
ม อ่าเหลือปริยาธร
ปริยาธร
ข้างล่างก็มีอะไรนะ
ข้างล่างก็จะมีหงอนไก่ครับผม
หงอนไก่ อ่าปลูกไว้ให้หมดเนี่ยคุณนัทโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับ
เยอะครับ
ถามง่ายๆไม่อยากรู้อย่างอื่นคุณนัทถามคุณนัทง่ายๆเลยว่าไอ้ที่จัดสวนเนี่ย ต้องเสียตังค์เพิ่มให้คุณนัทอีกไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้าน
ของผมราคานี้นะครับ ทุกอย่างค่าโอนรวมเบ็ดเสร็จ และไม่มีราคาขึ้นไม่มีราคา ไม่มีราคา ไม่ซื้อเดือนนี้เดือนหน้ามาซื้อแล้วราคาขึ้นไม่มีครับ
ไม่เหมือนทองคำ
ไม่เหมือนทองคำครับ
ตึงราคาไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า
ใช่ครับ
ล้าน
แล้วเราลงต้นไม้รอบบ้านเกือบร้อยต้นนะฮะ
โอ้โห
ต้น นกหางนกยุง มี
จอง
เยอะครับ มีหลายอย่างท้อน
นั้นจองจองเหมือนเดิมไหมห้าหมื่น
เหมือนเดิมห้าหมื่นครับ
ไม่มีมาเพิ่มแน่นอน
ไม่มีเพิ่มแน่นอนครับ
อ่าแล้วอย่างนี้คุณนัทถามหน่อยผมรู้แล้วว่าแถวนี้อ่าอยู่ได้จริงนะครับแผ่นดินไม่มีไหว
แน่นอนครับแผ่นดินที่นี่ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ไหวครับ
อ่าน้ำก็ไม่มีท่วม
ครับ ทั้งอู่ทองทั้งเลาขวัญเลยน้ำก็ไม่มีท่วม
แล้วต้องคุณนัทยืนเนี่ยที่ยืนยืนอยู่เนี่ย
ครับ
วันหนึ่งเนี่ยเจ้าของบ้านคนซื้อไปเนี่ยออกมาเดินเล่นเนี่ยแผ่นดินจะทรุดลงไปเป็นเมตรสองเมตรเลยไหม
ไม่ครับ อันนี้เป็นดินเดิมแท้ๆครับ
อืม
เป็นดินเดิมที่เราที่เราปรับเรียบ เป็นดินดั้งเดิมเลยครับ แล้วก็มีถมแค่เฉพาะตรงตรงปลูกบ้านตรงนี้ครับ ที่สูงขึ้นไป
อ่า
ไม่มียุบแน่นอนครับ
ก็สบายใจได้เอ๊ะ
เลาขวัญไม่เคยมีประวัติแผ่นดินยุบครับ
มาถามชาวบ้านชาวช่องให้หมดเลย
ใช่ครับ
ทีนี้คุณนัทถามอีกเมื่อกี้ถามไปแล้วตลาดก็ไม่ไกลโรงพยาบาลก็ไม่ไกลชุมชนก็รอบด้านเดินทางมาก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยแต่บางคนคุณนัทเขาไม่ได้มาอยู่ในพื้นที่ที่เรามาไลฟ์สดด้วยกันเนี่ยนะเขาไม่รู้หรอกว่าบ้านเขาจากเนี่ยกี่กิโลบางคนอยู่เชียงรายบางคนอยู่เชียงใหม่บางคนอยู่ภาคใต้อยู่สมุทรปราการอย่างเงี้ยเขาอยากจะจับพิกัดคุณนัทครับ
อ่าฮะ
จับอะไรได้บ้าง
จับวัดหนองตะก้าย
วัด
วัดหนองตะก้าย
เขียนไม่ถูกอ่ะ
อ่ะหรือ คำว่าร้านหลบมุม
ร้านหลบมุม
ใช่เขาเคยมีร้านหลบมุมอยู่นี้ที่ทำพิกัดเอาไว้เป็นคาเฟ่
อ๋อหลบก็คือหลบมุมก็คือมุม
หลบมุมไปเลยใช่ร้าน
คล้ายๆหลบเมียอะไรอย่างนั้นนะนะ
ใช่ครับ
<laughs> งั้นสรุป
ร้านจะคือร้านลอลิงไงครับร้านหลบมุม
อ๋อแต่ถ้าเป็นวัดคือวัดหนองตาก้าย
วัดหนองตะก้ายครับผม
หนองคือหนองน้ำตาคือตาขยาย
ใช่ครับ ครับหมู่บ้าน
ก้าย ก้ายเขียนยังไง
ก้ายกอไก่ไม่หันอากาศอ่ะโทษครับกอไก่ไม่โทสระอายอยักษ์ครับผม
วัดหนองตาก้าย
ครับผม
จับพิกัดมาได้แต
ครับหมู่บ้านหนองตะก้าย
่ ถ้าง่ายที่สุดคุณนัทว่าไหมโทรมาหาคุณนัทดีกว่า
ใช่
ง่ายสุดเลย
ก็ถ้าผมบอกถ้าใครรู้จักวัดเขาดีสลักเนี่ยเลยมาเลี้ยวซ้ายแล้วตรงอย่างเดียวขึ้นมาเลยครับ
อืม
ประมาณห้ากิโลถึงครับ
เอาง่ายๆก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิด
ใช่ครับ
เอ๊ะผมทวนนิดนึง เอฟ ซี พิมพ์มาให้คุณนัทเบอร์คุณนัทเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยที่จะติดต่อได้เนี่ยที่ของเราเนี่ยนะอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะถามเบอร์ทวนเบอร์อีกรอบนึงนี่แทงน้ำก็มีให้นะ คุณนัทเป็นน้ำอะไรแถวเนี้ย
เป็นน้ำประปาหมู่บ้านครับ
ประปาหมู่บ้าน
น้ำบาดาล
ไฟฟ้าก็มี
ใช่ครับ
อ่าจังหวัดก็คือเลาขวัญกาญจนบุรีตำบลหนองประดู่ติดกับอู่ทองสุพรรณนี่แหละ
ใช่ครับ
ห่างจากกรุงเทพกันร้อยกว่ากิโลนิดๆเบอร์คุณนัทใช่เบอร์นี้ไหมครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หก
ใช่ครับอันนั้นคืออีกหนึ่งเบอร์
อ่า
ต้องครับ
ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สามเจ็ดห้าหกหก
สามเจ็ดห้าหกอันนั้นเบอร์เบอร์เบอร์เดิมครับ
เบอร์ที่หนึ่ง
เบอร์อันนี้ครับ
ส่วนเบอร์ที่สองก็คือศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า เจ็ด เก้าแปด
ใช่ครับกระจายกระจายกันไปเผื่อไม่ติด
อ่าเผื่อรับไม่ทัน
ครับ
ที่ได้ถามคุณนัทอีกบางคนคุณนัทถามไหนๆก็ข้ามช็อตไปเลยแล้วกันเขาบอกว่าบ้านหลังนี้โคตรสวยแล้วก็อยู่ได้จริงราคาจับต้องได้แต่บางคนเขาอยากได้ที่เปล่าสักแปลงหนึ่งมีขายไหม
มีครับตอนนี้ผมมีโครงการอยู่ประมาณ สองถึงสาม โครงการที่ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ต่อไร่
ต่อไร่ถ้า
ไม่ไกลตรงนี้มาก
ไม่ไกลครับ
เอ้าคุณนัทอย่างนี้แสดงว่าท่านผู้ชมเนี่ยบางคนเนี่ยอยากได้บ้านก็มาดูหรืออยากได้ที่ดินเปล่าก็ดูโทรมานัดนี่เขาเรียกว่าเบอร์เดิมหรือเปล่า
ใช่ เบอร์เดิมครับเบอร์นี้ได้เลยครับเราทักบ้านเขียวมา
แสดงว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวสามตัวเลย
ใช่ไม่เสียเที่ยวแน่นอนครับ
มาดูบ้านหลังนี้ไม่ชอบไปดูที่ดินเปล่าก็ได้
หรือจะดูบ้านอีกหลังนึงก็ได้ที่ราคาแตกต่างกัน
อ่า
อาจจะมีถูกลงมาแล้วแต่เรามีตอบโจทย์ทุกโจทย์แล้วกัน
เอาง่ายๆว่ามาไม่เสียเที่ยวหรอกเสียเวลานิดหน่อยเสียค่าน้ำมันนิดหน่อย
ใช่ครับ ที่สำคัญราคาจับต้องได้ครับราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
อ่า อ่างั้นก็สบายใจเลยนะครับทีนี้คุณนัทผมถามนิดนึงแถวเนี้ยผมมองไปคุณนัทนี่นี่นี่คุณนัทยืนอยู่ที่เดิมก่อนผมเห็นภูเขาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ภูเขาตรงเนี้ยเรียกว่าภูเขาอะไรนะ
เขาพ่อปู่ครับ
เขาพ่อปู่
เขาพ่อปู่
มันมีกระ
ที่นี่
มันมีกระแสคุณนัทเขาบอกว่าอยู่ใกล้ภูเขาเนี่ยน้ำป่ามันจะมา
ไกลมากครับ
เราไม่โดน
ไม่โดนครับห่างกันเยอะครับอันนี้
แล้ว
ทางนี้คือทางสูงนะครับน้ำที่นี่นะเวลาฝนตกจะไหลไปด้านหน้าถนนและข้ามไปฝั่งนู้น
อ๋อแสดงว่าเรารอดตายแน่นอน
แน่นอนนะไม่เคยมีน้ำจะไหลจากเขามานี่สักทีครับ
อ่านี่ท่านผู้ชม เอฟ ซี หลายคนทักทายเข้ามาทั้ง F สีแดงก็มีมาเยอะนะสีฟ้าก็มีสีดำก็มีสีเขียวก็มีเขาบอกว่าอยากปักพิกัดทีเนี้ยผมปักให้ไม่ได้สิท่านผู้ชมอยากจะให้จดเบอร์คุณนัทเขาไว้ก่อนแล้วเนี่ยผมลงไลฟ์ผมลงคลิปเสร็จแล้วเนี่ยโทรมาหาแกเอาเบอร์
ผมส่งพิกัดได้เลยรายละเอียด
เอาเบอร์ง่ายๆคุณนัทเบอร์นี้ดีกว่าเนาะเอาสักเบอร์หนึ่งแล้วกันศูนย์ แปด หกเนาะคุณนัทเนาะ
ครับ
เจ็ด หก สาม
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ด ห้า หก หกท่านผู้ชมจดไว้นะ
เบอร์ตั้งเดิมมันนะ
อ่าอยากรู้อะไรที่ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ถามบางทีผมเนี่ยสับเพ่าถามไม่หมดเนี่ยให้โทรมาหาแกศูนย์ แปด หก
เจ็ดหกสาม
เจ็ดหก สามเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หก หก เป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์
ครับผม
แล้วบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวขอให้คุณนัทแกพาไปดูด้านข้างแน่ตรงนี้นะคุณนัทนะตอนตกเย็นเนี่ยออกมาเขาเรียกว่าสังสรรค์ปาร์ตี้ได้
ได้ครับมากางเต็นท์มาหมูกระทะได้ครับแล้วแต่เราจะพัฒนา
อ้าวกินหมูกระทะ ข้าว ข้าวคลุกปลาทูโอ้โหกินสนามหญ้านี่อร่อยอ่าเอากาแฟมานั่งจีบกันตอนเช้าอ่านหนังสือพิมพ์อ่าลูกหลานเนี่ยมานั่งเล่นเกมมานั่งเล่นมือถือกันตรงเนี้ยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะสังสรรค์กลางคืนเอ๊ะกลางคืนแถวนี้เป็นยังไงสวยไหมไฟแสงไฟ
ครับ ครับ กลางคืนผมมีไฟโซลาร์เซลล์ตลอดทางด้วยนะฮะ
เอ้า
มีด้วยก็คือเข้ามาสะดวกเลยแล้วก็ กลางคืนเพื่อนบ้านก็จะมีเยอะครับเปิดไฟเปิดอะไรเห็นด้านหลังนี่ก็เป็นเป็นวิบยืระยับเลย
แสดงว่าคุณนัทอย่างนี้นะฮะมาชมกับคุณนัทเนี่ยตอนบ่ายๆมาดูได้แต่เพื่อความสบายใจนัดกลางคืนซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับยินดีเลยครับ
มาดูกันหรือถ้าเขาอยากบางคนเขาอยากมีความเป็นส่วนตัวย่องมาดูเองได้ไหม
ได้ครับผมยินดีครับ
อ่าแต่ขอให้โทรมาคุยกับเราสักหน่อยหนึ่ง
ก็ก็ไม่ไม่ติดขัดนะ
อ่า
แต่ก็คือถ้ามาดูเฉยๆแล้ว <laughs> ทักทายกันนิดนึงก็ดีเผื่อแบบว่าเรามีที่ดินอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ชอบแล้วคุณนัทมีที่ดินตรงอื่นให้ดูอีกไหมหรือหลังอื่นเราจะได้นำเสนอสู่เพราะมันอยู่ใกล้กันหมดเลย
อ่า อ่า อ่ะเผื่อผมไม่ชอบอันนู้นก็ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ก็ชอบอันนู้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ผมถามคุณนัทที่เห็นนี่นะคุณนัทลงต้นหางนกยุงก็ลงนะ
ครับ
มีหางนกยุงอ่ะเดี๋ยวขอดูแผ่นก้อนไปก่อน
ข้างหลังมีมะพร้าวด้วยนะฮะสามต้นสี่ต้นเยอะ
มีมะพร้าวมีต้นหางนกยุงเหลืองปริญญาธรสนฉัตรไม้ดอกไม้ประดับผมถามคุณนัทเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดเป็นไม้ผลแถวนี้ปลูกเป็นยังไง
ขึ้นดีเลยครับเพราะว่ามะม่วงที่ผมปลูกหลังนู้นนะครับมีลูกออกมาแล้วแล้วก็นี่มะม่วงนี่ก็มีลงให้สองต้นตรงนี้
อุ้ย
สามต้น
คุณนัทมียันสาเกเลยเหรอ อ้าวมีสาเกด้วยผู้ชมใครรู้จักต้นสาเกพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับนี่ใครเข้ามาชมตอนนี้ใครชอบบรรยากาศอย่างนี้อู่ไม่น่าเชื่อว่าแกจะปลูกมะม่วงไว้ให้ด้วยมะพร้าวไว้ให้ด้วยสาเกไว้ให้ด้วยแล้วก็ต้นอะไรข้างๆคุณนัทเนี่ย
อันนี้ อ่ากระท้อนครับ
ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
อะไรก็ไม่รู้
อ่าฝรั่ง
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แหมผมผมลืมถามขอโทษทีครับต้นนี้
ใครชอบหรือใครรู้ก็เข้ามาชมกันนะครับอ่าถือว่าสวยเป็นร่มเป็นเงาแถวนี้คุณนัทถามต่อ
วันนี้เพิ่งลงเมื่อวานต้นนี้
<laughs> ใหม่สำหรับเรา
เขาเขาแถมให้เขาไม่ได้บอกผมว่าตรงตรงต้นอะไร
ผมถามคุณนัทต่อไปนะครับไม้ผลแถวเนี้ยแถวเลาขวัญเนี่ยปลูกอะไรแล้วงามเผื่อบางคนเนี่ยอยากฝันว่ามีบ้านสวนสวยๆอยากจะมาปลูกต้นไม้จะได้ปลูกถูก
เอาแบบนี้เลยนะครับผมแบบตรงๆแล้วเขาประสบความสำเร็จกันแล้วนะอินทผลัมตอนนี้ดังมากครับ
อินทผลัม
ใช่ครับเรามีเนื้อที่หลุยต้องเยอะครับปลูกได้เป็นร้อยต้น
ราคาเนี่ยง่ายๆเลยนะครับกิโลนึงแพงนะ
ใช่ครับ
หลายร้อย
ปลูกแล้วคุ้มครับ
อ่าแล้วถ้าใครอยากมีสวนอินทผลัมคุณนัทมีให้ด้วยนะ
มีครับ
อ้าวมีนะไม่ได้มีพูดเล่นผมไปรีวิวมาแล้วโทรมาหาแกเถอะอย่างน้อยเนี่ยเป็นไม้ประดับได้เป็นไม้ผลได้เก็บกินได้อย่างสวยเลย
ยังมีอยู่ครับ หน่อต้นอ่าผลออกทุกปีครับตอนนี้
อ่าอย่างเขาเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
ครับคุ้มค่าแน่นอนครับ
เอ้คุณนัทผมถามต่อเนี่ยไหนๆมาก็ถามให้หมดเลยบ้านหลังนี้มีประตูด้านหลังด้วยเหรอ
ใช่ครับด้านอ่าประตูครัวออกมานี้
อ่าตามหลักคือเดี๋ยวปลูกเขาเรียกว่ากะเพราคะน้าโหระพาพริก
นี้แล้วก็ออกมาเก็บ
อ่านี่นี่นี่ประตูด้านหลังโอ้โหลื้อที่เลยเยอะเลยนะครับ
เยอะๆครับ
แล้วแถวนี้ผมถามไปแล้วล่ะโจรไม่มีน้ำไม่ท่วม
ครับ
ภัยพิบัติอะไรต่างๆไม่มีแต่บางคนคุณนัทเขามาจากกรุงเทพเขากลัวกลัวยาเสพติดเป็นยังไง
ยาเสพติดที่นี่ผมไม่เคยได้ยินข่าวนานแล้วนะครับเพราะว่า วัยรุ่นที่นี่น้อยฮะไม่เยอะ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีผมก็ยังเนี่ยปกติที่อื่นก็จะวิ่งมอไซค์นี่มันเงียบกริบเลยครับ
คือยังง่ายๆว่ามันไม่ใช่มุมอับ
ครับ
แหล่งอโคจรหรือคนที่จะมาเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอยู่กัน
ที่นี่เขาจะมีสังคมของการกีฬาครับเขาจะเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเตะบอลกันที่วัดหนองตะก้าย
อ่า
จะเน้นการกีฬากันเยอะแล้วสมัยนี้
วัดที่คุณนัทบอกให้จับพิกัดนะ
ครับใช่ครับ
วัดหนองตาใกล้
หนองตะก้าย
ตำบลหนองประดู่
ใช่ครับ
อำเภอเมืองเอ้ยขอโทษอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีอ่า
กาญจนบุรีเขตติดต่ออำเภออู่ทองสุพรรณบุรีครับ
มาเส้นไหนง่ายสุดจากกรุงเทพ
อ่าก็ สามสี่ศูนย์ปกติ
สามสี่ศูนย์
ใช่ครับ
สามสี่ศูนย์บางบัวทองเนี่ยนะ
แล้วก็ บางบัวทองแล้วก็เลี้ยวตัดเข้ามานะครับมีป้ายที่บอกว่ามานครปฐมกาญจนบุรีตรงก็เลยครับผมแนะนำให้เข้าอู่ทองไปเลย
อ่า
พอเข้าอู่ทองวงเวียนหอนาฬิกานะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาประมาณสองกิโลนะครับก็จะเจอโรงงานน้ำตาลแล้วเลี้ยวซ้ายตรงมาเลยครับ
อ
ช้าๆนะฮะตื
ม
รงมาวัดเจอวัดเขาดีสลัก ให้ชะลอนิดนึงเลยมาประมาณสามกิโลจะมีทางที่เขียนขึ้นมาว่าไปเลาขวัญ เลี้ยวซ้ายตรงอย่างเดียวครับอีกห้ากิโลถึงตรงนี้ครับ
อ่าหรือจะง่ายกว่านั้นท่านผู้ชม
พิกัดง่ายสุดครับ
ถ้าจะมาตรงนี้นะพิมพ์คำว่าวัดหนองตาใกล้อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีบนพื้นที่ดินของแกเนี่ยหนึ่งไร่สองงานหกสิบสี่ตารางวาบนพื้นที่ใช้สอยบ้านเกือบแปดสิบหรือเก้าสิบเนี่ยตารางเมตรขึ้นสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
มีที่จอดรถด้วยเห็นไหมล่ะท่านผู้ชมนี่แกปลูกเรียกว่าต้นหางนกยูงนี่เป็นแถวเป็นแนวหมดเลยอยู่ได้จริงในราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้นพร้อมค่าโอนให้ทั้งหมดไม่ต้องออกอะไรแล้วไฟฟ้าก็มีประปาก็มีเพื่อนบ้านก็มีสังคมก็รอบด้านก็คือออกไปตลาดโรงพยาบาลอะไรก็มีถือว่าอยู่ได้จริงแล้วแกเนี่ยใจปั้มใจป๋าคือเคยปลูกต้นไม้ไว้ให้ในระดับหนึ่งแล้วไม่ต้องมาทำอะไรละเอ๊ะคุณนัทถามเผื่อนิดนึงแล้วบางคนเขาเข้ามาเนี่ยเขามาอยู่เนี่ยคุณนัทเขาไม่มีคนดูแลสวนมีคนรับจ้างไหม
มีคนรับจ้างครับเป็นคนในพื้นที่ที่นี่เลยครับ
สบายใจได้แน่
อยู่แถวนี้เลยครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นก็คือว่ามีความสุขแน่นอนนี่แล้วอย่างที่คุณนัทบอกที่เหลือนี่ปลูกบ้านตรงไหนได้อีกนะ
ก็ข้างด้านข้างต่อด้านนี้ก็ได้ครับแล้วก็ด้านหน้านี่ก็กำลังสวย
โอ้โหที่เรานี่
เยอะครับ
ลึกกี่เมตรคุณนัทประมาณ
ลึกประมาณหกสิบเมตร
หกสิบเจ็ดสิบ เมตรได้สบายสบายที่มันกว้างนี่ผมชอบจังเลยเนี่ยผมชอบมุมนี้นี่ท่านผู้ชมใครชมเนี่ยคุณนัทยืนรบกวนตรงนั้นนิดนึงนะแหละโอ้โหเป็นนายแบบให้หน่อยสวยไหมนะท่านผู้ชมใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยข้างบ้านเนี่ยนะมองไปข้างหลังต้นไม้มีบ้านมีภูเขาแล้วก็มีเพื่อนบ้านโอ้โหมันเป็นมุมที่ธรรมชาติมากนะครับใครชอบเข้าหัวใจรัวๆสักคนละห้าหกดวงหน่อยนี่เดี๋ยวผมจะไปแล้วล่ะนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่มาพาเที่ยวบ้านคุณนัทเลาขวัญกาญจนบุรีหลังนี้ไอ้คุณนัทมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหม
ก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี พี่บอยที่ติดตามพี่บอยพี่บอยสุดยอดเสมอครับผมแล้วก็ฝากบ้านหลังนี้ครับและอีกหลายๆหลังที่เคยรีวิวไป นะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับ เรามีทุกไซส์ทุกขนาด ทุกความต้องการที่สำคัญครบหมดทุกอย่าง น้ำไฟรั้วนะครับโฉนดคุดแดง
อ่า
ขาดอย่างเดียวคือขาดเจ้าของตัวจริงแค่นั้นเอง
อ่ะคุณนัทเดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมตรงนี้
ครับผม
นี่มี เอฟ ซี เขาบอกโอ้โหอยากขอดูในบ้านที่เราพลาดนิดนึงคุณนัทผมพลาดเองคือผมมารีวิวเนี่ยผมไม่ได้นัดคุณนัทคุณนัทเนี่ยเขาไปโอนที่อยู่เมื่อเช้านี่นะโอ้โหลูกค้าแกเยอะแกไปโอนที่ดินผมจะมาผมไม่ได้บอกแกแกก็เลยไม่ได้เอากุญแจหลังนี้มาก็เลยพาเขาไปชมไม่ได้
อ่ะ อ่ะ ผมบอกให้ว่าข้างในผมมีแอร์แล้วให้หนึ่งตัว
อืม
ชุดเครื่องนอนสองห้องมีให้ครบ
อ่า
อ่าอันนี้คือของแถมต่างหากที่แถมให้แล้ว
เอ๊ะคุณนัท แล้วอย่างเงี้ยบางคนเข้ามาเนี่ยหรือถ้าคุณนัทมาทางไลน์ไอ้เบอร์มันจะเบอร์อะไรนะทางไลน์
ศูนย์หกหนึ่งแปดสองแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดเดี๋ยวผมส่งรูปให้
อ่านี่เนี่ยกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับขออีกเที่ยวหนึ่งคุณนัทเบอร์อะไรนะ
ศูนย์หกหนึ่งแปดสองแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดผมส่งรูปภายในบ้านให้เลย
อ่าหรือเบอร์นี้อีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์แปดหก เจ็ดหกสามเจ็ดห้าหกหกโทรมาเถอะ
เจ็ดหก เจ็ด ใช่ครับ
เดี๋ยวแกเนี่ยส่งรูปในบ้านให้ชมเลยหรือง่ายๆใครว่างนะนี่พาลูกพาเมียพาสามีพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวเลาขวัญกาญจนบุรีกัน
เที่ยวไหว้พระกันครับ
อ้าวแถวนี้วัดเยอะจะได้เข้ามาดูในบ้านกันด้วยเลย
วัดเยอะ
อ่ะยังไงก็ขอบคุณคุณนัทมากขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหมดโอ้โหวันนี้เข้ามาชมกัน หกเจ็ดพัน คนสะสมในแอปสีดำกันมากมายนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศอย่างนี้ผมบอยเศรษฐีการันตีให้อีกท่านอีกทุกคนด้วยแล้วกันว่าคุณนัทเนี่ยนะแกเป็นเจ้าพ่อที่ดินที่สร้างบ้านหรือขายที่ดินเนี่ยไม่โกงไม่เอาเปรียบเขาเรียกว่าไม่เอาเปรียบลูกค้าไม่เอาเปรียบผู้ซื้อ
เจ้าพ่อเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาต่อรองดีๆมาปะหลอกใช้คำว่าปะหลอกอ่าปะหลอกหลอกล่อคุยดีๆชวนคุยก่อนนะอย่าเพิ่งไปต่อรองราคาแก
แทนที่ผมจะป้ายยามาป้ายยาผมได้ครับ
<laughs> ชวนแกคุยก่อนพอแกเคิมๆแล้วค่อยคุยเรื่องราคาแกแกนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากกับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันฝากไว้ด้วยบ้านของคุณนัท หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านเกือบ สอง ไร่เลาขวัญกาญจนบุรีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งโรงจอดรถแล้วก็มีพื้นที่มากมายมหาศาลที่ปลูกอะไรได้อีกเพียบไปหมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็เรื่องภัยพิบัติไม่ต้องกลัวเรื่องการโกงไม่ต้องกลัวภัยธรรมชาติไม่ต้องกลัวขโมยขโจรยาเสพติดหรือความห่างไกลจากกรุงเทพก็ไม่ต้องกลัวแต่อย่าเพิ่งเชื่อเราสองคนขอให้ท่านผู้ชมขับรถมาดูก่อนละกัน
มาดูด้วยตาครับมาพูดคุยกัน
อ่า สิบปากว่าไม่เท่าหนึ่งตาเห็นสิบปากว่าหนึ่งตาเห็นก็แล้วไม่เท่ากับเรามาเดินสัมผัสในพื้นที่จะได้รู้กันว่ามันเป็นยังไงอากงอากาศเป็นยังไงหันหน้าทางทิศตะวันออกนี่ถือว่าเรียกว่าแสงแดดอ่อนๆยามเช้านี่เป็นแสงรับอรุณที่อยู่แล้วบ้านนี้มีความสุขแน่นอน
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากขอให้ขายหลังนี้ได้ไวๆและท่านผู้ชมอย่าลืมอยากได้ที่ดินเปล่าโทรหาแก่คุณนัทผมยาว
ครับผม ครับผมคร
อ่ะขอบคุณมากสัวัสดีคร
บ มีลูกัค้าทักมาแล้วล่ะ
บ อ่ะรีบคุยเลยคุณนัทอ่ะใครชอบรีบมาเลย